ติดแล้วครับนั่นนะ ติดแล้วครับนั่นนะ มาครับทุกคน ปลาอะไรไม่รู้ครับ น่าจะแบสครับ น่าจะเป็นแบสครับ นี่ครับทุกคน นี่ครับผมทุกคน นี่ครับเพื่อนๆ ปลาแบสครับ ไม่มีอะไรมาใส่เลย ไซส์สวยด้วยครับ นี่ครับผมไซส์สวยด้วย กัดนี่ครับผมเหยื่อเทพครับ เหยื่อเทพไซส์สวยด้วยตอนนี้ อะไรใส่วะเนี่ย ไม่มีเชือกไม่มีอะไรเลยครับไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย หาเครือไม้ก่อน หญ้าก็ได้วะ เอาร้อยหญ้าไว้ก่อนครับทุกคน นี่ครับผมร้อยหญ้าไปก่อน